สวัสดีค่ะ พบกับวีวีวิมลที่นีจาก BSI อีกแล้วนะคะ มาพบกันครั้งนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง เนื่องจากเมื่อ สองสาม วันที่แล้วมีการคุยกันนะคะ พอดี feedback มาทางทางทีมเซลล์แหละนะคะ พอดีว่าทีมเซลล์พูดคุยกับกลุ่มของโรงงานนะคะ ที่เป็นสมาชิกของสเมตาหรือว่าของ SEDEX นะคะ และทีนี้ในการตรวจประเมินของ SEDEX อย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็คือเรื่องของชั่วโมงทำงานแล้วบอกโอ้ย very strict เนาะอยู่ที่ หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ถูกต้องไหมคะ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย ถามว่ามีโรงงานไหนที่สามารถควบคุมได้ไหมก็มีบางโรงงานนะคะ แต่พอดีว่าทางทางทีมเซลล์สอบถามเข้ามาเนี่ยก็มีคำถามว่าเป็นคำถามจากทางโรงงานนะคะ ถามว่าพอจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะ feedback หาใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนนะคะที่ feedback ไปทางสเมตานะคะให้ revise ข้อกำหนด หรือว่าเหมือนกับเป็นการ waiver ว่างั้นเถอะนะคะเป็นการยกเว้นไปตามประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งให้ follow กฎหมายของประเทศนั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยอันอันนี้ต้องต้องบอกว่าเออเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะคะว่ามันสามารถ feedback ไปแล้วเขาจะแก้ไขตามเราไหมหรืออะไรยังไงบ้างนะคะ แต่น่าจะเคยมีคน feedback ไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขอีกอย่างหนึ่งในช่วงในช่วงของโควิด สิบเก้า situation ตั้งแต่เดือนมาร์ชปีที่แล้ว จริงๆของ SEDEX เองนะคะเขาก็มีเหมือนกับมีวงเล็บไว้อยู่อะคือถ้าจะเกิน หกสิบ ชั่วโมงเกินได้นะ แต่ให้อยู่ภายใต้ ภายใต้อะไรบ้าง ภายใต้กฎหมาย ภายใต้เงื่อนไขที่เขาแจ้งถูกต้องไหมคะ ก็คืออย่างภายใต้เงื่อนไขที่เขาบอกนะคะ ก็คือจะมีบอกว่าเเรามาดูกันในข้อ หกจุดห้า นะคะ อย่างข้อ หกจุดห้า ตาม requirement ที่ หกจุดห้า บอกว่าถ้าเกิน หกสิบ ชั่วโมงได้ ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ อันดับแรกก็คืออนุญาตโดยกฎหมาย แล้วก็อันดับที่สองนะคะก็คือเป็นข้อตกลงของสหภาพหรือว่าข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง อันนี้ก็ทำไม่ยากเนาะคือถ้ามันมีสถานการณ์นั้นจริงนะคะ แล้วก็มีการป้องกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ มี พี อี มีมี พี พี อี ให้พนักงานหรือว่ามีการประเมินแล้วไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับสุขภาพของพนักงานนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยที่เหมาะสมเนาะ อันนี้ก็คืออรวมถึงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยในการทำงานของพนักงานและแล้วก็ความจำเป็นขององค์กรจากเขาบอกว่าเหตุไม่คาดฝันเช่นอุบัติเหตุหรือว่าเหตุฉุกเฉิน ทีนี้อุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยมันมันมีค่อนข้างหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นบ้านเรามีเคยมีปีหนึ่งที่น้ำท่วมใช่ไหมคะน้ำท่วมกันทางประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินได้ อย่างบางประเทศที่เขามีภูเขาไฟระเบิด อันนี้ก็รุนแรงเนาะ อย่างบางประเทศที่เกิดเหตุการณ์ว่าแผ่นดินไหวสึนามิอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้รับผลกระทบนะคะ ก็ถือว่าเหตุการณ์ที่มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ถูกต้องไหมคะ พอมันควบคุมไม่ได้เนี่ยเขาก็เข้าสู่เงื่อนไขนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้อย่างของสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นกันทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นสถานการณ์หนึ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเข้าข่ายเข้าเงื่อนไขทั้งหมดทั้งมวลที่ SEDEX เขาอนุญาตให้เกินนะคะ แล้วตอนนี้เองทาง SEDEX เองนะคะ ก็ยังไม่ได้มีแบบไม่ได้มีบอกว่าอ่าที่เขาประกาศให้เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ ถ้าตรวจประเมินแล้วเจอมากกว่า หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยจะไม่เป็นประเด็นเนี่ยตอนนี้สิ้นสุดหรือยังยังนะคะ ก็สถานการณ์โควิดยังไม่ได้หายไป เขายังไม่มีประกาศใหม่ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจประเมินในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมว่าเกิน หกสิบ ได้ แต่เราต้องกลับไปดูว่าเออเป็นไปตามเงื่อนไขไหม มีการเซ็น agreement ร่วมกันทั้งนายจ้างลูกจ้างไหม มีการป้องกันอันตราย หรือว่าอุปกรณ์ป้องกันอันตรายอย่างเหมาะสมหรือเปล่านะคะ มีความจำเป็นขององค์กรอันนี้มีอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ กฎหมายบ้านเราอนุญาตอยู่แล้วเนี่ย ถือว่าเราอะได้เปรียบประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆนะ เพราะว่าอย่างประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ อย่างลาวพม่ากัมพูชา ชั่วโมงการทำงานที่เป็นเรื่องของ โอ ที เนี่ยเขาค่อนข้างน้อยนะ เขาแบบไม่เยอะอย่างเรา บ้านเราเท่าไหร่คะ normal working hour สี่สิบแปด โดยทั่วๆไปเนาะของประเทศอื่นๆ เพื่อนบ้านเราก็คล้ายกันนะคะ สี่สิบสี่ บ้าง สี่สิบแปด บ้างนะคะ ของมาเลอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องของชั่วโมง โอ ที ชั่วโมง โอ ที เนี่ยถือว่าบ้านเราเนี่ยเยอะสุดละในแถบแถบแถบเนี้ยก็ถือว่าเราเยอะสุดเนี่ยแสดงว่าเราอะได้เปรียบนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาแชร์กันแชร์ข้อมูลแอบแชร์แอบแอบเมาส์ข้างหลังของระหว่างหลายๆโปรแกรมเรา compare กัน ทีนี้จากประสบการณ์นะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ที่เราตรวจอของ SEDEX มาให้กับหลายลูกค้าหลายแบรนด์มากนะคะ ซึ่งลูกค้าหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็จะใช้ SEDEX ในการตรวจใช่ไหมคะ แต่ทีนี้มาตรฐานของ SEDEX มันต้องเป็นไปตามนั้น แต่ลูกค้าเองนะคะก็จะมี criteria ของเขาที่เขาสามารถยอมรับหรือไม่ยอมรับนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าบางเจ้าบอกว่าโอเค ถ้าเป็นโรงงานในประเทศไทยนะคะ แล้วชั่วโมงการทำงานเกิน หกสิบ แบบนี้นะคะ เกิน หกสิบ เขายอมรับได้นะ แต่ให้ remark ให้หน่อยว่ามันเกิน หกสิบ ก็จริง แต่มันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่ได้เกินกฎหมายบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เขาจะพิจารณาก็คือมันเกินกฎหมายไหม ถ้ามันไม่เกิน มันก็ยังอยู่ในเลเวลที่อ่าโอเค ในตัว report ของ s m e t a นะคะ ในตัว report ของ SEDEX ยังไงมันก็ยังเป็นประเด็นอยู่ เพราะนั่นมันเป็นข้อกำหนดของเขา และเขาก็ยังไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเข้าเงื่อนไขทั้งสี่ทั้งสาม สี่ข้อที่เราบอกไปเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นประเด็น แล้วก็มีมีบางลูกค้าบางเจ้าเขาก็จะมี range นะคะ บางแบรนด์ละกันเขาจะมี range ของเขาอยู่ว่า ถ้าเกิน หกสิบ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง เขายังโอเค หรือถ้าเกินหกสิบในเปอร์เซ็นต์ที่มันยังยอมรับได้เขาโอเค อันนี้ซึ่งเขาจะมี metric ของเขาเองนะคะ auditor เป็นคนตรวจประเมิน เราตรวจประเมินไปตามข้อกำหนดของ SEDEX เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อตรวจประเมินไปตามข้อกำหนดของ SEDEX เราก็เลยต้อง follow อ่า SEDEX ไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะยังโชว์ว่ามันเป็นประเด็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่อยากให้โรงงานกังวลเกินไปนะคะ อยากให้คุยกับลูกค้านะคะ ลูกค้าปลายทางเนาะ คนที่ที่ให้เราตรวจเพื่อจะขายของให้เขาอะค่ะ อย่างอย่างหลาย ๆ ลูกค้าหลาย ๆ เจ้าอย่างนี้นะเขาก็อย่างที่บอกค่ะมี range ของเขาแล้วก็ยอมรับกันได้ อยู่ตรง range ไหนยังไงบ้างนะคะ ลองดูนะ จะได้คลายความกังวลลงไปบ้างนะคะ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งอันนี้อันนี้เราแชร์ให้กันฟังเนาะอย่างของโปรแกรมของ BSCI นะคะ อันนี้ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีที่แล้วเขาก็เขาก็ใช้ หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อย่างลูกค้าบางลูกค้านะคะเขาก็ใช้ หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เหมือนกัน แต่ทีนี้เหมือนกับมี feedback อย่างนี้แหละ feedback จากทางโรงงานไปนะคะ ก็คือพอ feedback ไปหลายหลายที่หลายที่เนาะจากในเมืองไทยอย่างเงี้ยแบบแทบแทบจะทุกโรงงานในเมืองไทยเลยเขา feedback ไปว่าขอได้ไหมในเรื่องของชั่วโมงการทำงาน ขอให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ยอมรับนะคะ แล้วเขาเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะอย่างของของโปรแกรมที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ เขาก็เปลี่ยนแปลงเป็น based on local law ของประเทศนั้นๆนะคะ ในเรื่องของชั่วโมงการทำงานนะ แต่ว่าในเรื่องของตัวการทำงานต่อเนื่องก็ยังเป็นประเด็นอยู่ เพราะว่าเขาก็มองว่าในการทำงานเนี่ย อย่างเครื่องจักรเขาก็ยังจะต้องมีการหยุดเพื่อทำการ maintenance ถูกต้องไหมคะ อันนี้นะคะ แรงงานของคนเองก็ควรที่จะมีวันหยุดให้เขานะคะ อย่างทำงาน หก วัน แล้วก็วันที่ เจ็ด ได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะโฟกัสในเรื่องของอการทำงานต่อเนื่องก่อน แล้วก็ส่วนส่วนชั่วโมงการทำงานก็ให้เป็นไปตามกฎหมายของประเทศนั้นๆไปนะคะ หลายๆ ลูกค้าหลาย ๆ เจ้าเหมือนกันที่ที่เคยตรวจแล้วเขาก็ waive ตรงนี้ให้นะคะ โดยที่ให้เป็นไปตาม local law นั้นๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปตรวจเนี่ยอ่าโอเคเอ่อถ้าตราบใดที่เรายังตรวจของสเมตามันก็จะขึ้นเป็นประเด็นแต่ว่าหลังไมค์กับทางลูกค้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะให้คนที่เป็น Key Contact นะคะที่ติดต่อกับทางลูกค้าเนาะนะคะ ถามดูว่าเออตรงเนี้ยเขามีเขามี range ยังไงบ้าง แต่ทีนี้มันมีมันมีเรื่องที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ หลาย ๆ โรงงาน อันนี้เราเราแชร์กันเฉย ๆ นะคะ ก็คือแล้วแต่จะบริหารจัดการยังไงดีกว่าเนาะทางโรงงานจะบริหารจัดการยังไง อันนี้อยู่ที่ทีมของทีมผู้บริหารหรือว่าของโรงงานเองว่าจะบริหารจัดการที่แตกต่างไปจากนี้ก็ได้ แต่อันนี้คือเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ก็คือในกรณีที่การ control เรื่อง working hour นะคะ ก็คือเขา audit แบบว่า audit ต่อเนื่องมาเป็น ห้า ปี สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วโรงงานนี้เขาก็ไม่เคยปิดประเด็นนี้ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะใช้เป็นโอเค ในรอบการ audit หนึ่งปีเนี่ย เวลาที่มันมา audit มันก็จะ cover ในช่วงของ peak period low period แล้วก็ current period ใช่ไหมคะ เพราะยังไงเนี่ยถึงแม้เราจะ control แต่ช่วงที่ peak ยังไงมันก็จะต้องเจอว่ามันเกิน หกสิบ ชั่วโมงใช่ไหมคะ หลังจากที่เขา audit เสร็จแล้วเรียบร้อยอผลการ audit ประจำปีออกมาก็คือเหมือนเดิม เเจอเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงในเรื่องของการเกิน หกสิบ ชั่วโมงของ working hour นะคะ ก็สมมุตินะคะว่าเปอร์เซ็นต์เจออยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทีนี้ตามข้อกำหนดของ SMETA ก็คือหลังจากที่ตรวจประเมินไปแล้ว แล้วเราจะ follow up audit เพื่อที่ปรับปรุงให้ให้มันดีขึ้นเนาะนะคะ เขาก็มีการไป control มีการ control working hour ในเดือนถัดๆไปอาจจะเป็นช่วงช่วง low season หรือมันเป็นช่วงที่ average ที่มันไม่ใช่แบบช่วง peak เนาะตามข้อกำหนดของ SMETA แล้วเนี่ยในการ follow up audit เขาใช้ข้อมูลอย่างน้อย สอง เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการควบคุมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายถูกต้องไหมคะ เมื่อกี้เราควบคุมมาทั้งปี มันก็ค่อนข้างยากเนาะควบคุมมาทั้งปีทั้ง สิบสอง เดือนเนี่ยมันยากที่จะ control ไม่ให้เกินสิบไม่ให้เกิน หกสิบ ชั่วโมง หรือว่า control แล้วยังไงมันก็ยังเกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราตรวจประเมิน annual audit หรือว่า initial audit ไปแล้วเนี่ย หลังจากนี้ไป สอง เดือน มันก็ง่ายสำหรับการควบคุมชั่วโมงการทำงาน ทีนี้เราก็ควบคุมช่วงพยายามควบคุมชั่วโมงการทำงาน อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่ายังไงก็ยังเกิน หกสิบ อยู่ แล้วก็เชิญ auditor แหมเรียกว่าอัญเชิญเลยทีเดียวนะคะ ก็เราก็แจ้งทาง ซี บี นะคะ ขอให้เขาเข้ามา follow up เพื่อปิดประเด็นประเด็นนี้ อันนี้ก็คือเป็นทางออกอีกทางหนึ่งเหมือนกันที่ที่มันง่ายเนาะที่ที่จะทำให้ให้ทางลูกค้าเขาก็เห็นนะว่าเราเอ่อต้องการที่จะ control ไม่ใช่เราแบบอุ๊ยเจอประเด็นแล้วฉันก็ไม่แคร์ no สน no care อะไรแบบนั้น ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าหลังจากที่ทำการ follow up audit นะ บางโรงก็สามารถปิดประเด็นได้เลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลให้ดู สอง เดือนนี้เขา control ได้ไม่เกิน หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์แบบเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ย จะสุ่มใครมาก็ไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางโรงเขาก็มีเกินบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยลูกค้าเขาจะมองในเรื่องของเทรนด์ที่มันเริ่มลดลงถูกต้องไหมคะ อย่างครั้งครั้งแรกที่ตรวจเนี่ยเรื่องของ initial เราตรวจเจอไปอยู่ที่เท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เกิน หกสิบ ชั่วโมงถูกต้องไหมคะ แล้วพอเราไป follow up audit อ่ะลดเหลือแค่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่เราสุ่มเท่านั้นที่แบบเกิน หรือบางทีสุ่มมาก็อาจจะเจอแบบ comply ทั้งหมดก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็ทำให้ให้ลูกค้าเห็นนะคะว่าอ๋อสิ่งที่มันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเรา control แล้วเรา ควบคุมแล้วแล้วมันบรรลุไปตามนั้นจริงๆนะคะ แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นหลังจากจบการ follow up audit นะคะ ต้องชี้แจงอย่างนี้ว่าผลการ audit เนี่ยเวลาที่เราทำ initial audit ก็จะถูกอัปโหลดขึ้นไปใน SEDEX เว็บไซต์ใช่ไหมคะ finding ต่างๆ ก็จะถูกอัปโหลดขึ้นไปในนั้นนะคะ แล้วทีนี้ตัวที่เป็น desktop review เราก็สามารถอัปโหลด evidence ต่างๆ ที่เราเราแก้ไขเรามีการแก้ไขหลังจากที่ผลการ audit ออกมา เราอัปโหลดเข้าไปเสร็จแล้ว เราก็คือกด submit ส่งมาให้ทาง auditor นะคะ auditor เขาจะเข้าไป verify ให้ ทีนี้พอเขาเข้าไป verify status ในในทุกอย่างที่เราแก้ไขแล้ว auditor เขา accept นะคะ มันก็จะถูกปิดไปโดยปริยายนะคะ ทีนี้ status ใน report ก็เท่ากับว่าอย่างอย่างตอนแรกที่ตรวจประเมินเจอไป สิบ finding อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลดลงไปแล้ว แต่ว่าเรื่องของชั่วโมงการทำงานสมมุตินะคะ เราเจอแบบเกิน หกสิบ ชั่วโมง หนึ่ง ข้อ แล้วก็ทำงานต่อเนื่องอีก หนึ่ง ข้อเป็น สอง ข้อแล้วเนาะในเรื่องของชั่วโมงการทำงาน แต่ทีนี้หลังจากที่เรามีการแก้ไขปรับปรุงนะคะเออเราเราเริ่มแก้ไขอาจอาจจะเป็นช่วง หนึ่ง เดือนแรกก่อนก็ได้เนาะที่เราแก้ไขแล้วนะคะ แล้วก็เอ้ยผลมันค่อนข้างโอเค เราก็อัปโหลดขึ้นไปให้ดูก็ได้ว่าเนี่ยเราพยายามแก้ไขแล้วนะ แล้วก็มีการอัปโหลดข้อมูลเข้าไปใน System แล้วทีนี้ Auditor เขาก็จะเข้าไป Verify นะคะ Verify อ๋อโอเค เห็นข้อมูลแล้วว่าตัว working hour มันก็ลดลง อันอันนี้คือในใน way หนึ่งที่ว่าเราไม่ได้ทำการ follow up audit เพื่อปิดประเด็น แต่ว่าเราอัปโหลดตัว evidence ขึ้นไปในใน system ก่อน พอเขาเข้าไป verify แล้วเขาจะเห็นว่าอ๋อข้อมูลมีการ control ชั่วโมงการทำงานจริงนะ แล้วหลักฐานที่ที่ทางโรงงาน provide ให้เนี่ยมีการชั่วโมงการทำงานก็ไม่เกิน มีนโยบายควบคุมชั่วโมงการทำงานอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะ auditor เขาก็จะไป accept เป็นตัว progress made ให้นะคะ โดย progress made ก็คือการที่ดำเนินการแก้ไขแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แล้วเสร็จ แล้วก็รอการ follow up audit ให้เป็นไปตาม guidance ของ SMETA อันนี้ status มันก็จะเริ่มเปลี่ยนละในในที่เราอัปโหลดเข้าไป ลองดูนะคะว่าที่คุยกันวันนี้ก็อาจจะช่วยคลายความกังวลให้กับโรงงานนะคะ กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเนาะที่ได้เข้ามาปรึกษากับทาง BSI ไว้นะคะ แล้วก็แนะนำอย่างนี้ว่าของอย่างอย่างของเราเองเราเป็น affiliate เป็น ซี บี นะคะ ก็เราจะไม่สามารถที่ feedback ในเรื่องในเรื่องของพวกนี้กลับไปถึง SMETA หรือว่าทีมงานของ SEDEX ได้ แต่ท่านนะคะท่านทั้งหลายที่เป็นโรงงานท่านเป็น member ของอเป็นผู้ผู้ใช้งานจริง เป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นผู้ผู้ได้รับผลเนาะทาง auditor เป็นคนตรวจ auditor ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย ซี บี ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะคะ แต่ว่าโรงงานเราได้รับผล เราเป็นผู้ feedback ไป อันนั้นมันจะฟังมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ลองดูค่ะ แล้วก็ติดต่อไปที่เขาจะมีเบอร์ติดต่อในเว็บไซต์ของเขานะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 sedex advance dot org นะคะ แล้วทีนี้scroll ลงไปข้างล่างสุดเลย เขาจะมีบอกว่าติดต่อเรื่องอะไร ติดต่อเรื่องอะไร เรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะคะ แต่ว่าอย่างแชร์อย่างของ Auditor เองนะคะ เวลาที่เรามีอะไรเราจะติดต่อไปที่ SEDEX Help Desk ก่อนนะคะ หลังจากที่ SEDEX Help Desk เนี่ยเขารีวิวแล้วเขาจะดูว่าเรื่องมันเกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไง เขาก็จะมีfeedback กลับมาให้เรา หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทางโรงงานคลายความกังวลไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งต่อไป เดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ